สวัสดีตอนเช้าค่ะ เมนูผัดเส้นใหญ่นะคะ ผัดเส้นใหญ่เหนียวนุ่มค่ะทุกคน มาดูวิธีผัดกันเลยค่ะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ค่ะทุกคน ไม่ต้องใส่อะไรเยอะค่ะ ก็มีกระเทียม ไม่ต้องใส่ผักค่ะวันนี้ กินแบบเด็กๆค่ะ ทุกคนมารับชมกันเลยค่ะ มารับชมกันเลยนะคะ เมนูอร่อยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ เส้นใหญ่ อร่อยมากๆค่ะ กระทะร้อนแล้วค่ะ เราก็มาใส่น้ำมันกันค่ะทุกคน มาใส่น้ำมันกันนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ แล้วก็มาเจียวกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้หอม เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็จะมาใส่ไข่ค่ะทุกคน มาใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ค่ะ อร่อยอร่อย กระเทียมของเราก็เริ่มหอมแล้วนะคะ เราเตรียมไข่ไว้แล้วค่ะ ไข่ไก่สี่ฟอง ผัดกินแบบเด็กๆค่ะทุกคน ไม่ต้องใส่ผักค่ะ วันนี้เมนูผัดเส้นใหญ่ไม่ต้องใส่ผักนะคะ อร่อยค่ะ กระเทียมของเราก็เริ่มหอมเริ่มเหลืองแล้วค่ะ กระเทียมของเราก็เริ่มหอมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็มาใส่ไข่กันเลยค่ะ ใส่ไข่กันเลยค่ะ ไข่ใส่สี่ฟองเลย ผัดซีอิ๊วใส่เส้นใหญ่ ใส่ไข่เยอะๆ เขี่ยออกไปก่อนเดี๋ยวกระเทียมไหม้นะคะทุกคน เส้นใหญ่ครึ่งกิโล ใส่ไข่ตั้งสี่ฟอง มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อืม อร่อยจ้า อร่อย เมนูผัดเส้นใหญ่นะคะ เส้นเหนียวนุ่มค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม กระเทียมเจียวของเรามันเหลืองมันกรอบแล้วเนาะ เราก็เกลี่ยมาค่ะ ผัดง่ายค่ะทุกคน ผัดง่ายนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะ เส้นใหญ่มันก็เป็นมันอยู่แล้ว น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ปกติผัดเส้นใหญ่นี้เขาจะชอบใส่ผักคะน้านะ แต่วันนี้ไม่ต้องใส่ผักค่ะ กินแบบเด็กๆอร่อยดีค่ะทุกคน มากินด้วยกันเลยอ่ะไข่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ไข่ของเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะ อร่อยนะคะ เมนูนี้ เครื่องปรุงของของเราก็จะมีน้ำตาลทราย ชูรส รสดีสักหน่อยนึง น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วดำ ซอสภูเขาอ่ะ ไข่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นใหญ่ลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่เส้นใหญ่ไปเลยนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะค่ะ น้ำมันของเราไม่ต้องใส่เยอะนะ แล้วไม่ต้องใส่ผักค่ะ น่ากินมากๆเลย เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว เดี๋ยวเราจะมาเติมเครื่องปรุงกันค่ะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะใส่เยอะมันจะเป็นมัน นี่ใส่พอดีเลยค่ะ น่ากินมากๆเลย เพราะว่าเส้นใหญ่มันก็เป็นมันอยู่แล้ว เดี๋ยวยายไก่ไปหาช้อนก่อนนะคะ ใส่เครื่องปรุงค่ะทุกคน เราก็จะมาเติมเครื่องปรุงกันค่ะ ผัดซีอิ๊วของเราก็เส้นเหนียวนุ่มเนาะ ผัดซีอิ๊วของเราก็เส้นเหนียวนุ่มอร่อย เราก็จะมาเติมน้ำมันหอยกันค่ะทุกคน น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไป น้ำมันหอย อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวเค็ม ชูรสค่ะ ชูรส ชูรสของเรานะคะ พอ น้ำปลานิดนึง อย่าใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวเค็ม ซอสภูเขาหน่อยนึงค่ะ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเค็ม ขาดไม่ได้คือซีอิ๊วดำค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ขาดไม่ได้คือซีอิ๊วดำค่ะ รสดีสักหน่อยเนาะ ใส่ผงนัวไปสักหน่อยค่ะทุกคน ผงนัว ผงนัวยายไก่ไปไหนเนาะ รสดี ก็คือรสดีของเรานั่นเองค่ะ น่ากินมากๆนะคะทุกคน โอ้ยน้ำตาลทรายยังไม่ได้ใส่เลย น้ำตาลทรายค่อยอยู่ใส่เนาะ ใส่น้ำตาลทรายก่อนค่ะ ทำคลิปยาวนะคะทุกคน เข้ามารับชมหน่อยนะคะ ขาดไม่ได้คือน้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวไม่อร่อยนี่ น้ำตาลทรายใส่ไปเลยค่ะ พริกป่นเราใส่ข้างนอกเอานะ พริกป่น น้ำตาลทรายขาดไม่ได้นะ ผัดซีอิ๊วเนี่ย มันจะอร่อยตรงน้ำตาลทราย น่ากิน น่ากินไหมเมนูไม่ต้องใส่ผักนะคะ อร่อย ไม่ต้องใส่ผักค่ะทุกคน เมนูอร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลย มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน อร่อยจริงๆค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อร่อยมากๆเลย ขาดไม่ได้คือผงนัวค่ะ ผงนัว รสดีของเรานะคะ รสดีของเราค่ะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม เพราะว่ารสดีมันเค็มเนาะ โอ้ยอร่อย เคียวชวนชิม อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบอกค่ะ เวลานั้นเราก็มาใส่น้ำส้ม ไม่ต้องใส่น้ำส้มก็ได้น้ำมะนาว ใส่มะนาว ใส่พริกป่นนะ ถ้าใครชอบพริกป่นก็ใส่พริกป่นค่ะ ถ้าใครไม่ชอบพริกป่นก็ไม่ต้องใส่ กินแบบเด็กๆค่ะ เมนูอร่อยนะคะทุกคน เมนูอร่อยค่ะ วันนี้ยายไก่นำเสนอเมนูผัดเส้นใหญ่ค่ะ น่ากินน่ากิน อร่อยมาก ไม่ต้องใส่ผักค่ะ เมนูนี้ไม่ต้องใส่ผักนะคะทุกคน เมนูอร่อยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณนะคะ